มาเก็บตกนะครับ ร้านอร่อยปากน้ำสมุทรปราการนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วร้านเจ๊จุกครับ สาขา2นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า นี่ครับ ร้านเจ๊จุกนี่ดูด้านหน้าก่อนเลย มีเยอะแยะเลยนะเพื่อนๆ มีขนม วุ้นเหรอ วุ้นมะพร้าว นี่แนะนำเลยคอมเมนต์เลย เกี๊ยวหมูทอดอร่อยมาก อันนี้อร่อยมากอร่อยจริงๆ น้ำจิ้มเขานัวมากเลยนะครับ นี่ ต้องมาทานเปิดกันแต่เช้าๆเลยนะ มาเดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะ มีหลายอย่างนะครับ สั่งได้ขาหมูก็มีก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับ มีหลายอย่างมีห้องแอร์ให้นั่งชิลๆด้วย ไปเราเข้ากันไปดีกว่า นี่ เปิด 8:30 ถึง 1 ทุ่มครึ่งนะจ๊ะ โทรมาถามก่อนได้ตามเบอร์นี้เลย ไปเข้ากัน ชื้อ เข้าไป ห้องแอร์เย็นสบายกว้างขวางจ้า เดี๋ยวเรามาเรียกดูเมนูกันนะว่ามีอะไรบ้าง เขาจะมาเป็นแผ่นๆแบบนี้นะฮะ
เมนูใช่ไหมคะ
เมนู
หลักๆหลักๆก็จะเป็นเย็นตาโฟเรื่องชื่อลือชา
นี่ครับ เราก็เลือกหลังจากเราเลือกปุ๊บเดี๋ยวเราก็รอของอร่อยมากันนะจ๊ะแป๊บหนึ่ง นี่เมนูจะอยู่ตรงนี้ หยิบมาแล้วก็เขียนได้เลย นี่ รายการเขามีหลายอย่างดูนะ มีทั้งเย็นตาโฟเกี๊ยวน้ำท็อปปิ้งต่างๆข้าวขาหมู เกี๊ยวทอดไส้กรอกชมพูปิ้งขนมจีนโอ้มีเยอะแยะเลยครับ มาที่นี่จบในร้านเดียวเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่าเราจะชิมอะไรดี หมดแล้วครับหมดแล้ว
มีวันก็ซักก็เกลี้ยงเลยครับหมดแล้วครับ
แล้วอ่ะชิ้นสุดท้าย ตาลุกไม่ตื่นแล้ว
อร่อยนะ อร่อยมาก ก็เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามนะครับ เราไปร้านอื่นต่อดีกว่า ทานข้าวก็ต้องทานหวานใช่ไหมเราไปร้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามร้านเจ๊จุกเลยครับ ร้านนี้ก็ร้านในตำนานนะเนยเบเกอรี่ครับ ถ้าคนปากน้ำก็รู้จักกันมานานแล้วขนมปังไส้ครีมเขาอร่อยมาก เดี๋ยวเราลองไปชิมกันนะครับ นี่ครับ เราออกจากร้านครัวเจ๊จุกเย็นตาโฟเรียบร้อยนะครับ นี่ครับร้านเนยเบเกอรี่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับถ้าเพื่อนๆอยากไปลองทานก็เป็นฟิวชั่นใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอีกร้านหนึ่งนะครับ นี่เราเดินออกจากเจ๊จุกนะครับ เราเดินตรงตามมาเลย ร้านชื่ออะไรคุณวัน อันนู้นเหรอคุณวัน
ชื่อร้านลายเบเกอรี่ค่ะ
ไลเบเกอรี่
ที่เขาจะดังสูงสูงเลยก็จะเป็นไอเนี่ยขนมปังชาไส้ชาเย็น
ขนมปังไส้ชาเย็น
ชาไทยผู้ผิดชาไทย
ชาไทยเหรอ นี่ครับเดี๋ยวเรา
มาเร็ว ระวังรถนะคะ
มีไฟให้กดไหม
ไม่มีกัน
เรามาเดินท่อง เที่ยวที่ปากน้ำสมุทรปราการเนี่ยอีกรอบนึงนะครับ รถก็ไม่เยอะนะ เห็นไหม อ๋อ ร้านอะไรเบเกอรี่อยู่ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้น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 เดี๋ยวจะไปตรงนู้นกัน รอไฟแดงอ่ะไฟแดงแล้วไปได้ไปเราไปกัน ก็ เป็นอีกหนึ่งร้านในตำนานนะครับ ที่ชาวปากน้ำรู้จักกันดี เดี๋ยวจะข้ามอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวรอ แป๊บหนึ่ง ไปละถึงกัน รถมีไหมรถไม่มีค่อยๆเดินไปก็ได้ ไปละนี่ มีร้าน หมีพ่นไฟหรือมังกรพ่นไฟเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ ที่เพื่อนๆเห็นตรงนู้นนะสีขาวๆนะคือเขาเรียกว่ากุญแจ ประตูสู่เมืองปากน้ำนะครับ เป็นท่าเรือข้ามฟากที่เรารู้จักกัน ในนั้นก็จะเป็นตลาดนะเป็นตลาดสด ของสดนะครับ มาถึงละ
นี่ค่ะไฮไลท์ของที่นี่
นี่ไหน
ปังเนยสด
ปังเนยสดนี่นะเป็นไฮไลท์นะอุ้ยน่าทาน
เอแคร์ก็อร่อย
เอแคร์ก็อร่อยใช่ไหม
ใช่รับประกันว่าที่อื่นอ่ะ
ผอมแน่นอนกินแล้วผอม
ไม่พอค่ะแล้วก็ขนมปังชา
ปังชาอยู่ตรงไหน เนี่ยฮะก็มีหลายอย่างนะครับนี่ทำใหม่ๆนะเพื่อนๆเห็นเป็นฝ้าๆหน่อยนี่คือร้อนๆเลยนะฮะ
และ
แล้วก็จะมีเหมือนชิฟฟ่อนนี่ไงขนมปังสังขยาแบบนี้ นี่ฮะเป็นเซตบล็อกไปเลย เพื่อนๆมาก็สามารถจะมีคละรสนะฮะมีสังขยามีไส้เผือก มีรสใบเตยโอ้มีหลายอย่างครับ
บอลลูน
นี่คือ
เต่า
อ๋อขนมลูกเต๋าเพื่อนๆทานกันไหม นี่ครับชิฟฟ่อน นะครับราคาไม่20 บาทเองอ่ะอร่อย แล้วก็จะมีเป็น แซนด์วิชนะฮะแซนด์วิชทูน่า มีหลายอย่างเลยนะครับเลื่อนดูได้หมดเลยมีที่นั่งทานด้วย ก็มีขนมลูกเต๋านี่ลูกเต๋าใหญ่ๆเลย ไม่รู้ไม่ทานแบบคือข้างในมันจะเป็นไส้ ฟักแล้วก็ไส้ถั่ว นะครับโอ้ลูกใหญ่ๆลูกละ18 บาทเท่านั้นนะครับ ปอเปี๊ยะช่างปั้น ตอนนี้กำลังฮิตกันขนมปอเปี๊ยะเนาะ ขนมปังเนยกรอบนี่ มีหลายอย่าง ขนมเค้กเขาก็มีนะ ขนมเค้ก ครับ มาช้อปปิ้งกันต่อ <laughs> พี่วันช้อปปิ้งเพลินเลย ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ค่ะ6 โมงค่ะปิด 2 ทุ่มจ้ะ
เปิด 6 โมงเช้าปิด2
ค่ะ
ทุ่มนะครับ
ค่ะ
ขนมปังแนะนำของร้านคืออะไร
จะมีพวกพายสับปะรดพายไก่ค่ะ
นะครับแล้วก็
จ้ะแล้วก็เค้กค่ะลูกค้าจ้ะ
ปังไส้
ค่ะมีไส้สังขยา
สังขยา
จ้ะไส้ชานมไส้ใบเตยจ้ะ
อ๋อได้โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้มาแล้วครับ อันนี้ชุดเบาๆนะ
เบาๆอันนี้คือแบบที่กินประจำ
ใช่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรารอจ่ายเงินกันนี้เห็นไหมฮะ อร่อยจริงการันตีเลยลูกค้าสั่งกันเยอะเลยเห็นไหมเต็มเลย นี่แหละเป็น coffee break ได้เป็น box set ได้นะครับสั่งได้ที่ร้านนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราจ่ายตังค์กันก่อนนะ
นี่นะคะ ของเขาทำใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็คือเริ่มมาเติมแล้ว เมื่อกี้นี่คืออย่างที่เห็นนะคะ จะมี coffee break มีคนมาจัด coffee break ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ อาณาจักร คือ รสชาติมันจะแบบว่าอร่อยกลมกล่อมแล้วก็แบบ ดูนะคะ รอบๆ ดูพี่หนุ่มนะคะทำอะไร
อืมไปไหนมา
นี่ค่ะ กำลังคิดว่าจะเก็บตกอะไรอีก
อร่อยมากเลย
นุ่มไหมนุ่มไหม
อืม
นี่
ไปเยอะๆนุ่มมากอ่ะ
ใบเตย อร่อยใช่ไหมคะ
อืม
นี่ค่ะ
อร่อยอร่อย
อันนี้นะคะ จะเป็นเนยสดขวัญใจ ข้างในเนี่ยกัดไปก็จะมีเนยด้วยนะคะ ข้างหน้าเนี่ยเป็นไอซิ่ง เราดูแล้วแบบเหมือนปกติ แต่ว่าที่อื่นนี่แบบสุดยอด เอามาจิ้ม
จิ้ม จิ้ม
อันนี้เอแคร์ค่ะ อันนี้จะเป็นรส
มันระเหยไปเมื่อกี้
ดูนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต คือล้างมือแล้วนะคะ วันนี้เหมือนแป้งเขาจะ ตัวแป้งเขาจะนุ่ม เขาจะนุ่มนิ่มเกิน หรือว่ามันร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
มากอืม
ปกติมันจะเป็นก้อน
ไส้ครีมหวาน
ไม่ปกติมันจะเป็นก้อนไงคุณ
หรอ
วันนี้ไม่ค่อยเป็นก้อน <laughs> ถ่ายสดเลยนะคะเนี่ย ปกติจะเป็นก้อนกว่านี้นะเนี่ย นี่ อ่ะ ป้อนให้พี่หนุ่มชิม
อืม
วานิลา นมสด
อืม
ไหวไหม เอาไปแล้วไปแล้ว
อร่อยมาก
อ่ะ อันนี้นะคะ ปกติเขาจะแบบ เนี่ย
ออกออกโลก
แต่ปกติ ไม่จะชล้างมือแล้วจ้ะ แต่ปกติเขาจะเป็นก้อนนะ
หวานมากเลยเพื่อน
คือเขาจะเป็นแบบเข้มข้นอะ
ๆอืม
ถ้าเกิดคนที่แบบว่า คนที่แบบไม่ชอบหวานมากหรืออะไรเงี้ย ขอเตือนค่ะ ขอเตือน
อืม
เนี่ยค่ะ
สำหรับเพื่อนๆใช้ความหวานนะครับทานได้นะครับใช้ความหวานเยอะ
แบ่งครึ่ง คุณกำลังกัดครึ่ง มันจะมีเป็นเนยตรงกลาง
ๆหรอ
กัดไปค่ะ ไอซิ่ง มันจะกลวงๆเป็นก้อนเนย เห็นไหมคะ เนี่ยมันจะเป็นเงี้ย ข้างนอกหวาน ไอฝั่งนึงมีเนย
<laughs> พอดีตอน
เนี่ยค่ะ มันจะเป็นเนยอยู่ข้างใน
อ๋อนี่เป็นเนยเป็นเนย
เห็นไหม อันนี้เป็นแบบ สิ่งมาก
หอมเพื่อน หอมเนยครับหอมเนย
ค่ะ
อืมนุ่ม
เห็นปะ ข้างในมันจะแบบหวาน
หวานคล้ายๆกับเอแคร์เลยอ่ะ
หวาน แล้วก็แบบ
ไปแล้ว
เนี่ยค่ะ เราดูความนุ่ม นี่ เป็นเนยเนย เป็นเนย เนยแท้นะคะ
อืม
คนทำขนมจะรู้ เนยกับมาการีนไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆ นี่ แต่คงติดใจเอแคร์วันนี้นุ่มนะเนี่ย วันนี้นุ่มผิดปกติ ตัวแป้งอะค่ะ แต่ตัวครีมเขาอร่อยอยู่แล้ว
อร่อย
ไม่ <laughs> ผิดหวังเนาะ
ไม่หวานครับ
จัดต่อค่ะ
มาแล้วมาเข้าไปดูกัน ว่ามีอะไรบ้าง แหมมาถึงแล้วมีหลายอย่างเลย ของอร่อยเมืองปากน้ำครับร้านนี้เลยสวัสดีครับร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิด7:30ถึง1 ทุ่มครับ
7:30ถึง1 ทุ่มนะครับมีของอร่อยหลายอย่างเลยเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับกันชมหน่อย นี่เพื่อนๆครับมีชาด้วย มีกาแฟ ขนมเค้กครับ แล้วก็ไฮไลท์ที่พี่หนุ่มบอกนี่เลยขนมปังไส้ อะไรนะชาไทย
จริงๆมีหลายไส้
<laughs> นี่ มีเพื่อนมีหลายไส้นะครับ มีไส้
มี ใบเตย
มี
สังขยา
ไส้ชานม ชานมนี่ชาไทยเนาะ
ใช่ค่ะเนี่ยแหละค่ะ
นี่ไส้ใบเตยไส้กาแฟไส้นมเย็น
จริงๆขนมปังเปล่าๆก็อร่อยนะตัวขนมปังเขาจะแบบ หวานหวานหวานมีกลิ่นหวานหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เอาไปด้วย
หวานพอดี
ใช่
นี่ครับเค้กวานิลาแยม พอดีไฟจะ drop เลยนะครับเพื่อนๆเป็นไฟดาวไลท์ ไฟจะ drop ไปนิดนึงแต่ก็ยังเห็นอยู่เนาะมีหลายอย่างนะครับเพื่อนๆผ่านมาแวะ มาชิมกันได้นะครับมีเอแคร์มีพายนะครับพายสับปะรดพายทูน่าพายไก่ มีหลายอย่างเลยนะนี่ มาแวะกันได้ครับของอร่อยเมืองปากน้ำครับร้านเนยนะครับ อยู่ตรงข้ามร้านเจ๊จุกนะครับจำง่ายๆนะครับชิมของคาวแล้วก็ข้ามฝั่งมาทานของหวานได้ที่นี่เลยนะครับ อร่อยแน่นอนพี่หนุ่ม confirm โอเค ไปแล้ว เรา bye bye กันด้วยเค้กหน้าตาแสนอร่อยดีกว่า อย่าลืมนะครับร้านเนยนะครับตรงข้ามเจ๊จุกครับนั่นไง พี่วันเอาอีกแล้ว ร้านเนยจ้ะ เห็นไหมฮะใส่เยอะๆแบบนี้เลยครับ
ชา
ชิมกันนะ
อืม
ตอนนี้ขึ้นรถแล้วโอ้ย ยั่วยั่วจ้ายั่ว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 
ใกล้จุกจุก
ยั่วยั่วโอ้ยไฟเยอะๆแค่นี้ไฟเยอะๆ ไปละ
เดี๋ยวต้องไปต่อค่ะ เนี่ยไปต่อนะคะ ยังไม่หยุดเลยค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ วันนี้อิ่มมากเลยค่ะ ตอนเช้านี้ ของดีเมืองปากน้ำนะคะ ฝากด้วยนะคะ